สวัสดีแฟนๆ FC ป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่ทั้งช่อง ANNA รถบ้านราคาถูกนะคะ มาแล้วนะคะรีวิว รถดีมีคุณภาพช่วงนี้ป๋าได้รถ 5 ประตูมา บ่อยนะ ลูกค้า FC ป๋าเอสก็ชอบรถ 5 ประตูก็ไม่รู้ทำไมเนาะ <laughs> ก็อาจจะเพราะมันอเนกประสงค์นะคะขนของได้พับเบาะได้มันใช้งานได้หลายรูปแบบเนาะ ก็คันที่แล้วทีด้า5ประตูคันที่แล้วปี 2009 นั้นไปอยู่สมุทรปราการซะแล้วป๋าบอกโทรมาตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้วหลังจากนั้นก็โทรกันไม่หยุดไม่หย่อน เพราะว่าราคาเขาน่ารักนะคะ ช่วงนี้ป๋าบอกว่าเป็นเดือนเกิดนะคะก็จะขายรถที่ราคาไม่เกินแสน เป็นช่วงป๋าเอสตอง9แล้วกันเดือนนี้นะคะ ใครซื้อรถเดือนนี้ก็โชคดี <laughs> นะคะ อย่างคันนี้ปี 2010 ก็เหมือนเดิมสเปคการหารถป๋าแกต้อง ดีในคุณภาพของป๋าแกอยู่แล้วเราเพียงแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ป๋าจะขอแค่ค่าน้ำมัน จะไม่เน้นกำไรนะคะโปรโมชั่นให้แฟนๆนะคะ ที่ติดตามป๋าเนาะคนที่มีรถคนที่มีเงิน 100,000 บาทก็สามารถมีรถดีๆ ไปขับไปใช้ได้ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคันนี้เป็นยังไงนะคะ
สวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะครับ เก๋าอยู่มาประมาณ 6 7 7 ปีแล้วนะครับ ปีนี้เอาซะหน่อยเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมนะครับ ก็เป็นช่วงเดือนเกิดของผม นะครับ เดือนเกิดของผม วันที่ 26 มีนาคมนี้ ครบรอบ 56 ปีนะครับ56 ปีผมขอเปลี่ยนฉายาเฉพาะเดือนเดียวนะครับเดือนนี้เดือนเดียวป๋าเอสรถเก่า 999 เพราะอะไร 999 เนี่ยมันมีความหมายนะก็คือรถที่ราคาที่ผมเคยเอามาขายแสนกว่าๆเนี่ยแสนต้นๆแสนต้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะขายแค่ 99,000 บาท นะครับแต่ถ้าไหนที่ราคาไม่ถึงก็ตามราคาไปนะครับ เหมือนเช่นรถที่ผมจะมาเสนอเนี่ยนะครับ กำไร ถ้าได้มานะครับได้มาก็จะแบ่งปัน ผมจะเอาไปช่วยคนพิการคนยากจนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำคลิปลงให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครซื้อรถช่วงนี้ก็ได้ทำบุญกันด้วยนะครับมาดูรถกันเลยรถที่ผมจะเสนอในวันนี้นะครับเป็นรถ Nissan TIIDA 5ประตู แหม ป๋าเพิ่งเอามาเนี่ยเอามาอีกแล้วเหรอโอ้โหก็เอามาคนโทรคนแรกปุ๊บ จองเลยแล้วก็อีกหลายคนเลยที่ผิดหวัง แต่วันนี้ที่ได้มาเป็นรถปี 2010 นะครับ ที่สำคัญคันนี้รถมือเดียวด้วย แต่ต่างกันกับคันที่แล้วคือคันนี้เป็น 1.8 ตัวท็อป สีเหมือนกันแต่ได้ปี 2010 1.8 ตัวท็อปนะครับ ต่างกันแค่ 200 ซีซีเครื่องบล็อกเดียวกันครับ เครื่องบล็อกเดียวกันต่างกันแค่200 ซีซีเท่านั้น มือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้นหนึ่งคันนี้ ราคาเดี๋ยวดูท้ายคลิป นะครับดูท้ายคลิปผมก็จะขาย ตามสภาพ ที่มันมานะครับมีอะไรแค่เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าใหญ่ๆ ที่จำเป็นผมเก็บงานให้หมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงรถของผมต้องวิ่งได้ทั่วไทยไปไกลได้ทั่วประเทศครับ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
มาเริ่มดูกันครับนิสสันทีด้า5ประตูปี 2010 Minor Change คันนี้ กระจังหน้า สปอตไลท์นะครับมีให้ตัวท็อปนี่รอยหิน แล้วก็เมื่อคืนผมขับไป กรุงเทพแล้วนะเมื่อวานนี้ทดสอบแล้วเกือบ400โลสบายเลยรอยหินนะครับนี่คือตำหนินะครับนี่ตำหนิรอยหินไม่มีผลต่อการใช้งานไม่อยากทำแล้วเดี๋ยวก็สีเพี้ยนกัน นะครับแต่ถ้าใครอยากสวยอยากงามก็ไปเก็บงานดูนะครับ พลิกคว่ำตัดต่อชนหนักชนเบาไม่มีคันนี้นะครับสีก็มีตำหนิบ้าง ช่วงล่างดีมากนะครับช่วงล่างดีมากยางเป็นยางบริดจสโตน ปี 2023 ยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับกันศาสตร์มาดูตำหนิ กันศาสตร์ตรงนี้แตกนะครับกันศาสตร์ตรงนี้แตก ไปหาลองหาดูนี่ minor change ก็ไฟนูน โลโก้ 1.8 ยังอยู่นะครับ โลโก้ 1.8 นี่ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เลย เดิมบางทั้งคันเลย นี่เดิมบางทั้งคันไฟเลี้ยว เดี๋ยวทำให้นะไม่มีนี่ตรงนี้ผมให้ดูเลยใครซื้อทีด้า ไปถ้าไปซื้อที่อื่นไปอะไรก็ลองดูนะครับตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนของเขาเลย คันที่แล้วก็ไม่มีผมสั่งมาละเดี๋ยวผมส่งให้ลูกค้าคันที่แล้วอันนี้คู่เลย แต่ผมก็สั่งมาให้แล้วนะครับผมก็สั่งมาให้แล้วอันนี้ผมทำให้นะกระจกทุกบานไม่เคยเปลี่ยน ภาษีพฤษภานะครับภาษีพฤษภามาดูด้านหลังกันคันนี้ไม่มีถาดนะ
มาปีนี้
ไม่มีถาดรองนี่ แม่แรงอยู่นี้นะนี่ยางอะไหล่เครื่องมือโอ้อยู่ครบหมดเลยนะครับวันนี้จะไปเร็วหน่อยเพราะว่าทีด้าใครที่ติดตามก็เหมือนกันหมดนะครับทุกคันเบาะพับได้พับได้หมดนะครับเบาะพับได้หมด นี่ มา ดูด้านนี้โอ้โหเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้พอเป็น 1.8 เนี่ยจะเป็นเบาะหนังตัวท็อป นี่บอกความกว้างโอ้โหเบาะหนังรู โอ้มันนั่งสบายจริงๆนะ ทีด้าเนี่ย นั่งสบายจริงๆเลยนี่ อ๋อมาดูข้างในกัน ปึ๊บ นี่ มาดูเอาพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยก็มัน multifunction ก็เหมือนคันที่แล้วเพราะคันที่แล้วก็เป็น 1.6 ตัวท็อปนะครับก็คือควบคุมเครื่องเสียงนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ออโต้ดิจิตอล นะครับ นี่นะ เครื่องเสียงก็โอเคนะดังที่สำคัญ มีไอ้ ตู้ sub box อยู่ใต้เบาะของคนขับนะ คันนี้ไม่มีเลยเลยนะครับไม่มีไอ้ส่วนพวกประกันชั้นหนึ่งอะไรเดี๋ยวเจ้าของเขากำลังหาอยู่มีแน่นอนครับเขาเจอแล้วละเดี๋ยวเขาส่งมาให้นะครับอันนี้ที่เก็บของก็เก็บได้ปกตินะครับ นี่ เก็บแว่นเนาะเก็บแว่นอันนี้ก็ ปึ๊บนี่ อันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติดเนี่ยทีด้าจุดอ่อนอีก นี่ตรงนี้พวกนี้นะครับนี่พับ ไม่เคยลงนะครับต่อไปอย่างนี้นะครับตอนนี้
99เนาะ
เนาะ ราคาผมบอกแล้วราคานี้ก็อย่างนี้เนาะแต่มันไม่ได้มีผลต่อการขับขี่อะไรปิดจากตรงนี้ไปก็นี่เห็นละบังแดดได้ด้วย ดูไมค์สิ ไมค์แท้นะครับ 253,000 เกียร์เข้าดีครับเข้าดีไม่มีกระตุกไม่มีกระชากเลยนะครับเกียร์ นี่อันนี้หัวเกียร์สวยนะเข้ากับลายนี่เข้ากับลายเนี่ยลายเขานี่นะอันนี้คือโลโก้ของ 1.8 เขาเป็นมาดูพวกระบบกระจกไฟฟ้าบ้าง ไฟฟ้าด้านนี้ มีด้านซ้ายไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงเดี๋ยวผมทำให้นะอันนี้มันคือจำเป็นนี่ผมทำให้นะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้ตรงนี้ด้านซ้ายไม่ขึ้นไม่ลงส่วนพวกพับได้นะครับพับได้ ปรับ ขึ้นลงไฟฟ้าได้นะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้ ที่สำคัญคันนี้ พอเป็นตัวท็อปสุดของทีด้าแล้วเนี่ยเป็นกุญแจ keyless กดตรงนี้ได้ นะครับกดตรงนี้ได้แล้วก็เป็นตัวบิดสตาร์ท นะครับ เป็นตัวบิดสตาร์ทนี่ เราสามารถบิดสตาร์ทได้เลย นี่อย่างนี้นะครับบิดสตาร์ทได้เลยมาดูหัวใจสำคัญของรถก็คือห้องเครื่องนะครับ เครื่องของเขาเครื่องตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นเครื่อง 1.8 ไม่เคยติดแก๊ส นะครับ ก็เดิมๆหมดเลย นี่ก็เดิมจากโรงงานเลยนะก็เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพบ้างนะครับ เดิมหมดเลยนี่ เดิมทุกชิ้นนะครับเดิมทุกชิ้นนี่เพจ โอ้โหนี่ ไม่เคยแกะเลยไหม เนาะ 1.8 1,800 ซีซีเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ อัตราการกินน้ำมันก็ เพิ่มขึ้นกินเพิ่มขึ้นมาจากเครื่อง 1,600 เล็กน้อยนะครับไม่มากแต่ถ้าใครเท้าเท่าๆกันเนี่ยผมว่าก็ขับพอๆกันนะครับแต่เวลาอัตราการเร่งก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Nissan TIIDA น่าใช้จริงๆครับผมว่าถ้าเทียบกับรุ่นค่ายอื่นๆในรุ่นเกรดเดียวกันเนี่ยนะครับต่างค่ายเนี่ยผมว่าคันนี้น่ารุ่นนี้น่าใช้นะ Nissan TIIDA ยอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเขาเลย นะครับราคาผมบอกแล้ว 99,900 บาทคันนี้นะครับ 99,900 บาทใครจองก่อน เอาไปก่อนเลยนะครับใครจองก่อนเอาไปก่อนเลย สภาพตามที่ผมบอกนะครับตำหนิมีตรงไหนตรงไหนตรงไหน ผมขายในราคานี้แต่อีกราคาหนึ่งถ้าใคร อยากเอ้ยป๋าเปลี่ยนกันศาสตร์หน่อย หรืออะไรหน่อย มีราคาอีก 109,000 บาทได้อะไรบ้างครับ 1 อันดับแรกเลยจอ Android 9 นิ้ว 2 กล้อง บันทึกหน้าหลังนะครับ จอ Android นี่พร้อมกล้องถอยหลังเลยนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลังอีกนะครับจอ Android 9 นิ้ว ถาดรองพื้นเท้าครบชุดนะครับ ถาดรองหลัง เป็น ไฟเบอร์ครบนะครับถาดรองหลังทางด้านหลังเนี่ยนะครับแล้วกันศาสตร์ด้วยนะครับกันศาสตร์ด้วยนี่นะครับ มากี่อย่างละกล้อง1 Android 2นะครับถาด3ถาดรองเท้า4กันศาสตร์5นะครับกันศาสตร์5แล้วก็พวกอย่างอื่นเนี่ยผมทำให้ละโอเคนะครับ 99,000 บาทตามสภาพ 99,000 บาท900 99,900 นะครับตามสภาพนี้เลยอีกราคาหนึ่ง 109,000 บาทของแถมเพียบ วันนี้ไปก่อน 0627514414 สวัสดีครับ